สวัสดีค่ะครูแพท ชยากร คุ้มแก้วนะคะ วันนี้นะจะมาแนะนำอาหารเสริมชั้นเยี่ยมชั้นยอดของเรา TSW เลยนะคะนะจะมาเข้าในแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานั่นเองนะคะสามตัวนี้คุณขาดูแลสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคุณควรกินก่อนอาหารมื้อเช้านะเขาจะดูดซึมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะเอเซน่าเป็นสเต็มเซลล์ผลไม้ที่ช่วยดูแลสุขภาพ ดูแลเซลล์ที่เสื่อมแล้วของเรานะให้ฟื้นคืนชีพมามีชีวิตชีวาแล้วจะส่งผลมาสู่ภายนอกของเรานั่นเองนะคะ ส่วนนี้จะเป็นฮานิตี้คอลลาเจนพิโกคอลลาเจนนะคะละลายง่ายมากนะ มีส่วนผสมที่ช่วยดูแลผิวผมกระดูกเล็บนะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพทางด้านนี้จัดเลยค่ะนะแล้วตัวนี้นะคะ น้องใหม่มาแรงมากเลยกับ iFocus ช่วยดูแลสายตานะคุณที่มีปัญหาเรื่องสายตานะจ้องโทรศัพท์นานแล้วจะมีปัญหาน้ำตาไหลนะเออต้องกินต้องดูแลนะคะครูแพทเองนะอุ้ยกินแล้วดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เป็นต้อเนื้อที่ตานะตอนนี้นะ ตามองชัดเจนขึ้นจากที่เคยขับรถตอนกลางคืนเนาะต้องใช้แว่นค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องเลยนะคะ เราจะใช้สามตัวนี้นะผสมรวมกันไปเลยนะคะ จริงๆแล้วของเรานะจะสามารถกินได้นะคะฉีกเทกินได้เลยละลายในปากได้ แต่ตัวนี้จะกินพร้อมกันเลยนะจะเพื่อการนะสะดวกกินง่ายนะสะดวกด้วยกินง่ายด้วยนะคะ ผสมรวมกันได้เลยนะคะ จะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้อย่างดีเยี่ยมนะลูกค้าของคุณแพทย์เป็นเบาหวานนะคะ กินสูตรนี้นะกินสูตรนี้เบาหวานจาก สี่ร้อย ค่ะคุณขาลดเหลือปกติแล้วตอนนี้ใช้ชีวิตปกติมากๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพคุณสามารถจัดได้เลยนะคะนะเขาจะเข้าไปดูแลส่วนต่างๆ ในร่างกายของคุณได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะดูแลสุขภาพเสียตั้งแต่วันนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเนาะเสียเวลาอยู่ในโรงพยาบาลนะ เสียเวลาทำมาหากินด้วยค่ะคุณขา นี่เลยผสมแล้วจัดการกินเลยค่ะ อร่อยมาก จัดเลยนะคะ